Kawakami Shusui นะครับ Nisai 48 เซน Male นะครับ ตัวนี้ก็ลงประกวด All Japan Young Koi Show นะครับ ในประเภทชูซุยนะครับ 48 บุนะครับ ไซส์พอดีนะครับ ก็ตัวนี้ผมเคยเอาลงประมูลไปแล้วนะครับ แต่ว่าไม่มีลูกค้าประมูลนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าผมก็จะเปิดราคาเท่าเดิมนะครับ แล้วก็งาน All Japan รอบที่แล้วนะครับ ตัวนี้ได้ที่2นะครับ ไอ้ที่2หรือที่3ผมจำไม่ได้นะครับ ได้รางวัลมาแล้วนะครับ ก็งานนี้ก็ยังพร้อมนะครับ ลงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็เอาลงประมูลนะครับ ให้ลูกค้าลองสู้กันดูใหม่นะครับ เปิดประมูลราคาเท่าเดิมนะครับ คือ 40,000 บาทนะครับ ก็ราคาที่จบประมูลนะครับ ก็จะไม่รวมค่าประกวดนะครับ กับค่าชิปนะครับ แค่2อย่างนะครับ ก็ Kawakami Shusui เนี่ยทำชูซุยที่ได้สวยที่สุดในโลกแล้วนะครับ แล้วก็งานเชียงใหม่ที่ผ่านมานะครับ ผมทำปลาชูซุยของ Kawakami เนี่ยได้ Grand Champion นะครับ Non Gosanke นะครับ ด้วยขนาด 61 เซนกว่าๆเองนะครับ ด้วยความเรียบร้อยของแดง ความคมของแดงนะครับ แล้วก็ overall นะครับ ตัวนี้ก็ผมเชื่อว่าอยู่ในระดับเดียวกันนะครับ แค่ว่าคนละไซส์นะครับ คุณภาพแดงไล่ๆกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้แดงมันจะ ตัวนี้ลายมันจะน้อยกว่านะ ผมคิดว่าลายมันจะแน่น ช่องขาวบนหลังเนี่ยจะน้อยกว่านะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แล้วก็มีคิ้วขวาสองข้างนะครับ แล้วก็เบนี้เนี่ยคลีนมากนะครับ สะอาดมาก คมสะอาดคลีนนะครับ ทรงหัวสวย แต่ก็จะมีตาติดแดงนิดหน่อยนะครับ ทั้งสองข้างนะครับตัวนี้ ซึ่งในวาไรตี้นี้ก็ความซีเรียสของตาติดแดงเนี่ยก็อาจจะน้อยนะครับ ไม่เหมือนกับโกซันเกะนะครับ แล้วก็แดงก็ไม่ปีนขึ้นกระดูกเลยนะครับ แบ่งสัดส่วนกันชัดเจนนะครับ ผิวพร้อมนะครับ แล้วก็เป็นชูซุยที่ pattern เนี่ยแทบจะไม่มีนะครับ คือลายแดงเนี่ยมันค่อนข้างเต็มนะครับ เต็มแผ่นหลังนะครับ แต่ว่าก็เว้นกระดูกไว้นะครับ แล้วก็สุดปลายกระโดงเนี่ยมีช่องขาวนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลูกเล่นนิดหน่อยนะครับ แดงสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะครับ แล้วก็ลอยมากๆนะครับ Kawakami Shusui เนี่ยผมชอบที่สุดแล้วนะครับ เนื่องจากเบนี้เขาสวยมากนะครับ แล้วก็รูปร่างค่อนข้างดีนะครับ ผมคิดว่านะครับ สามารถที่จะเลี้ยงต่อได้ยาวๆนะครับ แต่ก็ต้องดูเป็นตัวๆไปนะครับ ครีบเคิร์ฟสวยนะครับ สะอาดสะอ้านมาก หน้าตาก็ดูเรียบร้อยนะครับ ไม่มีแดงแบบเลอะๆนะครับ clean สุดๆนะครับ ตัวนี้ก็ลง 48 บุไซส์เต็มนะครับ ชูซุย 48 All Japan Young Koi Show นะครับ ก็ลุยกันได้เลยนะครับ ราคาเปิดเท่าเดิมนะครับ 40,000 บาทนะครับตัวนี้ แล้วก็หลังจากจบงาน All Japan เนี่ยก็คิดว่า shift เข้ามา เล่นในประเทศไทยต่อดีกว่านะครับ เพราะไม่งั้นก็ต้องรอ All Japan ใหญ่ปีหน้าเลยนะครับ ซึ่ง นานไปนะครับ ก็สามารถที่จะมาเล่น รุ่น 50-55 นะครับ งานประมงได้นะครับ หรือว่างาน มีงานราชบุรีนะครับ ปลายปีนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ งานยังนะครับ ก็ แนะนำอย่างนั้นมากกว่านะครับ ก็สู้เต็มที่ครับ Kawakami Shusui 48 เซนนิไซ Male นะครับ ตัวนี้ก็ลง 48 บุชูซุย All Japan Young Koi Show นะครับ สิ้นเดือนนี้นะครับ ก็สวยมากๆนะครับ clean มากๆนะครับ ถึงลายจะไม่มีลายมันจะน้อยก็ตามนะครับ แต่คุณภาพแดงกับกระดูกเนี่ยมาเต็มๆนะครับ แล้วก็มีคิ้วด้วยนะครับ ลองสู้ดูนะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมจะให้ฟังคอมเมนต์ของนาริตะดูครับ ขอบคุณมากครับ
はい、川上養鯉場さんの秋水48センチ、オスです。本当最近ですね、ここ3、4年ぐらいですかね、川上さんの秋水、大変たくさん出回ってきましたね。そして東西のうちからですね、品評会も大活躍する、川上さんの秋水です。時折全日本や若鯉大会などでですね、15部とか20部とか、そういったところで川上さんの秋水結構入賞しております。で、こちら2歳、オスなんですけども、黄ばみもなく、太みもあり、幅もあり、まさにこちら品評会用として出品をしております。大変よくできた秋水と言えます。オレンジ色も紅も整っておりますしね、色も詰まってますから非常に綺麗に見えます。頭もですね、シミなどもなく非常によくできてるんじゃないでしょうか。この鱗の並びも非常に整ってますよね。はい。顔のこのポンポンの両薬子、綺麗です。紅、これ見てください。はい。この紅の中のシミやムラもないです。こちらも強烈な強い紅。大体どっか薄い部分があるんですけどね、全くこれ薄くないですね。いいものと言えますね。お腹綺麗です。はい。最後アップしたいと思います。川上さんの秋水48センチ。こちらはオスです。オスですがよく仕上がっている品評会向きの秋水となります。よろしくお願いいたします。